สวัสดีค่ะนักเรียน สำหรับวันนี้นะคะ ครูจะมานำเสนอความรู้เรื่องค่าวัดการกระจายของข้อมูล ซึ่งค่าวัดการกระจายของข้อมูลนี้ มันจะมี2แบบ คือการวัดการกระจายสัมบูรณ์ ใช้วัดการกระจายของข้อมูลชุดใดชุดหนึ่งนะคะ และการวัดการกระจายแบบสัมพัทธ์ ซึ่งใช้เปรียบเทียบการกระจายของข้อมูล 2 ชุดขึ้นไปนะคะสำหรับ EP 1 นี้จะนำเสนอการวัดการกระจายแบบสัมบูรณ์เท่านั้นนะคะ และก็จะมี EP 2 ในส่วนของการวัดการกระจายแบบสัมบูรณ์ติดตามมาด้วยนะคะ เรามาเริ่มดูกันเลยนะคะ การกระจายสัมบูรณ์นะคะ ก็จะเป็นการวัดการกระจายของข้อมูลด้วยค่าวัดทางสถิติ ที่มีหน่วยเช่นเดียวกับข้อมูล หรือมีหน่วยเช่นเดียวกับกำลังสองของข้อมูลนั่นเองนะคะ ซึ่งสูตรในการวัดของเรานะคะ จะมีอยู่4สูตรนะคะ ขอนำเสนอทั้ง4สูตรนะคะ โดยอันที่1ก็คือพิสัย 2 พิสัยระหว่างควอไทล์ 3 ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน และ 4 ความแปรปรวนค่ะ สำหรับพิสัยนะคะ จะเป็นการวัดการกระจายของข้อมูลที่คำนวณได้สะดวกนะคะ เป็นการวัดได้อย่างคร่าวๆนะคะ ซึ่งคุณสมบัติเนี้ยอาจจะทำให้เกิดความคลาดเคลื่อนนะคะ ในกรณีที่ข้อมูลมีค่าที่ต่ำหรือสูงกว่าข้อมูลตัวอื่นมากๆนะคะ เพราะอะไร เพราะว่าค่าพิสัยเนี่ยสามารถคำนวณได้จาก2ค่าเท่านั้นนะคะ โดยคำนวณจากค่าสูงสุดกับค่าต่ำสุดนะคะ คำนวณผลต่างระหว่าง2ค่านี้นะคะ เป็นสูตรสำหรับหาพิสัย เพราะฉะนั้นอาจจะสรุปได้ว่าพิสัยก็คือนะคะ พิสัยคือ คะแนนสูงสุดลบด้วยขออภัยค่ะ ค่าสังเกตสูงสุดลบด้วยค่าสังเกตต่ำสุด หรือข้อมูลสูงสุดลบด้วยข้อมูลต่ำสุดนั่นเองนะคะ มาดูตัวอย่างกันเลยนะคะ ตัวอย่างที่1 จากข้อมูลต่อไปนี้ให้หาพิสัยนะคะ ข้อที่1 เป็นคะแนนสอบวิชาคณิตของนักเรียน 10 คนนะคะ เราจะพบว่านะคะ ค่าสูงสุดของคะแนนสอบเมื่อเราพิจารณาในข้อมูลแล้วจะเห็นว่าค่าสูงสุดคือ 25 คะแนน และค่าต่ำสุดเป็นเท่าไหร่คะ ถูกต้องค่ะ ค่าต่ำสุดคือ 7 คะแนน ดังนั้นเราสามารถที่จะคำนวณหาค่าสูงสุดและค่าต่ำสุดนะคะ ได้จาก ไม่ขออภัยค่ะ ค่าพิสัยได้จากค่าสูงสุดลบด้วยค่า ต่ำสุดนั่นเองนะคะ ซึ่ง 25 ลบด้วย 7 นะคะ ก็คำนวณได้โดยง่ายนะคะ ได้คำตอบเป็นเท่าไหร่คะ 18 นั่นเองค่ะ นั่นก็แปลว่าการกระจายข้อมูลชุดนี้เมื่อวัดโดยใช้พิสัย นะคะ มีการกระจายเท่ากับ 18 นะคะ สำหรับข้อที่ 2 นั้นเป็นการนำเสนอข้อมูลในกรณีที่ข้อมูลแบ่งเป็นอันตรภาคชั้น หรือแจกแจงความถี่ เราก็จะใช้สูตรเดิมคือค่าสูงสุดลบค่าต่ำสุดนะคะ แต่ในกรณีที่ข้อมูลแจกแจงความถี่แบบนี้ คะแนนสูงที่สุดเท่าที่เราเห็นนะคะ ขีดจำกัดบนคือ 59 แต่อันตรภาคชั้นนี้นะคะ ตัวที่มากที่สุดในอันตรภาคชั้นนี้จะเป็นขอบบนนะคะของชั้นนี้ซึ่งคือ 59.5 และคะแนนต่ำสุดจะเป็นขอบล่างของอันตรภาคชั้นนี้นะคะ ซึ่งคือ 9.5 ดังนั้นพิสัยของเราก็สามารถคำนวณได้จาก 59.5 ลบด้วย 9.5 นั่นเอง ซึ่งจะได้คำตอบออกมาเป็นเท่าไหร่คะ ถูกต้องค่ะ เป็น 50ค่ะ นี่เป็นตัวอย่างการคำนวณหาค่าพิสัยนะคะ โดยง่ายๆนะคะ เรามาดูการวัดค่าการกระจายสัมบูรณ์ตัวต่อไปนะคะ ตัวต่อไปคือพิสัยระหว่างควอไทล์นะคะ พิสัยระหว่างควอไทล์ interquartile range เพราะฉะนั้นตัวย่อก็อาจจะใช้ IQR นะคะ ใช้ IQR แทนได้นะคะ ซึ่งเป็นค่าที่ใช้วัดการกระจายข้อมูลนะคะ โดยใช้ตรวจสอบข้อมูลที่เป็นค่านอกเกณฑ์ได้ด้วยนะคะ เนื่องจากว่า ค่า IQR หรือพิสัยระหว่างควอไทล์นั้นคำนวณมาจากผลต่างระหว่างควอไทล์ที่ 3 และควอไทล์ที่ 1 นะคะ นั่นก็คือ ค่าของ IQR นะคะ เท่ากับ Q3 ลบด้วย Q1 นั่นเอง ซึ่ง Q3 ลบด้วย Q1 นั้น เราสามารถนำไปใช้ตรวจสอบข้อมูลที่เป็นค่านอกเกณฑ์ ซึ่งนักเรียนเคยเรียนมาแล้วนะคะ ในส่วนของค่านอกเกณฑ์ที่ว่าเราสร้างแผนภาพกล่อง นักเรียนคงจะพอจำได้นะคะ ซึ่งค่านอกเกณฑ์นั้นคำนวณได้จาก Q1 ลบด้วย 1.5 เท่าของ Q3 ลบ Q1 หรืออาจจะเขียนได้เป็น Q1 ลบด้วย 1.5 เท่าของค่า IQR นั่นเองนะคะ ส่วนค่าเกณฑ์อีกตัวหนึ่งนะคะ ค่าเกณฑ์ที่ใช้คำนวณหาก็เป็น Q1 บวกด้วย 1.5 เท่าของ Q3 ลบ Q1 หรือ Q1 บวกด้วย 1.5 เท่าของ IQR นั่นเองนะคะ เอาละค่ะ เราไปดูตัวอย่างในการคำนวณหาค่า IQR หรือพิสัยควอไทล์นะคะ พิสัยระหว่างควอไทล์ขออภัยค่ะ ตัวอย่างที่2นะคะกำหนดปริมาณพลังงานหน่วยเป็นกิโลแคลอรี่ของอาหารจานเดียว 7 รายการ แสดงได้ดังตารางนะคะ ถ้าเราต้องการหาพิสัยระหว่างควอไทล์เราก็จำเป็นจะต้องหาควอไทล์ที่ 1 และควอไทล์ที่ 3 ซึ่งนักเรียนทราบมาแล้วว่าจะต้องเรียงข้อมูลจากน้อยไปมากสมมติว่าเรานำข้อมูลนี้จากตารางมาเรียงให้เรียบร้อยแล้วนะคะตามนี้ แล้วเราก็จะหาตำแหน่งของควอไทล์ที่ 1 ซึ่งสูตรในการหาตำแหน่งข้อมูลตัวนี้เป็นข้อมูลที่ไม่ได้แจกแจงความถี่นะคะ แม้จะนำเสนอในรูปตาราง เพราะฉะนั้นตำแหน่งของควอไทล์ที่ 1 ก็จะหาได้จาก 1 คูณด้วยจำนวนข้อมูลมีอยู่ 7 นะคะ ก็เป็น 7 บวก 1 ส่วนอะไรคะ นักเรียนจำได้นะคะ ส่วน 4 นะคะ 7 บวก 1 ส่วน 4 นะคะ ซึ่ง 7 บวก 1 ส่วน 4 นะคะ คำนวณได้ออกมาเท่ากับ 2 เพราะฉะนั้นควอไทล์ที่ 1 ก็คือ ค่าข้อมูลที่อยู่ในตำแหน่งที่ 2 นะคะ นั่นก็คือ 319 นั่นเองทำนองเดียวกันตำแหน่งควอไทล์ที่ 3 นะคะ คำนวณได้จาก 3 คูณ 7 บวก 1 ส่วน 4 ซึ่งนักเรียนจะคำนวณได้เป็นตำแหน่งที่ 6 ใช่ไหมคะ นักเรียนสามารถคำนวณได้เช่นเดิมนะคะ ตำแหน่งที่ 6 จะตรงกับค่าไหนคะโอเค นับไป 1 2 3 4 5 และ 6 นั่นก็คือตำแหน่งที่ 6 นั้นจะตรงกับคะแนน 409 เพราะฉะนั้นควอไทล์ที่ 3 เท่ากับ 409 ดังนั้นเราจึงได้ค่า IQR หรือ Q3 ลบ Q1 นะคะ จาก 409 ลบด้วย 319 นะคะ ได้คำตอบเป็น 90 กิโลแคลอรี่ค่ะง่ายๆใช่ไหมคะในการคำนวณหาค่าพิสัยระหว่างควอไทล์นะคะโอเคค่ะ ต่อไป เรามาดูค่าวัดกระจายตัวถัดไปนะคะ ซึ่งตัวนี้เป็นตัวที่นิยมใช้มากที่สุดนะคะ ก็คือส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน Standard Deviation นะคะ ซึ่งจะเป็นค่าที่ใช้บอกให้ทราบว่า ข้อมูลแต่ละตัวนั้นอยู่ห่างจากค่าเฉลี่ยเลขคณิตโดยเฉลี่ยประมาณเท่าใดนะคะ จากความหมายหรือจากลักษณะของข้อมูลตัวนี้ที่กล่าวมาเมื่อกี้นี้นะคะทำให้นะคะสามารถวิเคราะห์ได้ออกมาเป็นสูตรว่า สัญลักษณ์ที่ใช้ในการ บอกเป็นส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานนะคะ เราจะใช้อยู่ 2 แบบนะคะ ถ้าเกิดว่าข้อมูลนั้นคำนวณมาจาก ประชากร นะคะ สัญลักษณ์ก็จะใช้พารามิเตอร์ ซึ่งสัญลักษณ์นั้นก็คือใช้สัญลักษณ์ซิกมา แทนส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานนะคะ มีสูตรการคำนวณคือ square root ซิกมา หรือผลรวมนะคะของกำลังสองของผลต่าง ของค่าสังเกตแต่ละค่ากับค่าเฉลี่ยเลขคณิตนะคะ หารด้วยจำนวนข้อมูลทั้งหมด นะคะ อันนี้เป็นสูตรในกรณีข้อมูลไม่ได้แจกแจงความถี่นะคะ ข้อมูลไม่ได้แจกแจงความถี่ใช้สูตรนี้นะคะ และถ้า ข้อมูลนั้นได้มาจากกลุ่มตัวอย่างนะคะ ได้มาจากกลุ่มตัวอย่าง เป็นข้อมูลไม่ได้แจกแจงความถี่เช่นเดียวกัน นะคะ เราใช้สัญลักษณ์เป็นตัว s s เล็กนะคะ หรือบางครั้งใช้สัญลักษณ์เป็น S ใหญ่นะคะ S จุด D จุด นะคะ ก็ได้นะคะ ซึ่งก็จะมีสูตรในลักษณะคล้ายๆกันก็คือผลรวม รากที่ 2 ของผลรวมของ กำลังสองของผลต่างระหว่างค่าสังเกตแต่ละค่ากับค่าเฉลี่ยเลขคณิต แต่ว่าก็จะต่างตรงที่ว่าหารด้วยจำนวนข้อมูลลบด้วย1นะคะ อันนี้เป็นสูตรการคำนวณของส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานนะคะ ซึ่ง สูตรนี้นะคะ ถ้าสมมุติว่าข้อมูลมีการแจกแจงความถี่นะคะ มันก็จะต้องคูณด้วยจำนวนข้อมูลเข้าไปอีกนะคะ นั่นก็คือตัวสูตรนะคะ กรณีของประชากร ก็จะมีลักษณะคล้ายๆอันเดิม เพียงแต่ว่า เพิ่ม fi ซึ่ง fi คืออะไร ขออภัยตัวนี้นิดนึงนะคะ F ตัวนี้ขอ ปรับแก้นิดนึง ตรงนี้คือ fi คือความถี่ในแต่ละอันตรภาคชั้นนะคะ ความถี่ของอันตรภาคชั้นที่ i ส่วน xi ก็คือค่ากึ่งกลางของแต่ละอันตรภาคชั้นนะคะ มิวก็คือค่าเฉลี่ยเลขคณิตนะคะ ก็จะได้ว่าเป็นผลรวมของ ผลคูณของความถี่นะคะ และกำลังสองของผลต่าง ของ ค่าสังเกตแต่ละอันตรภาคชั้น ค่ากึ่งกลางแต่ละภาคชั้นกับ ค่าเฉลี่ยเลขคณิตนะคะ ตั้งแต่อันตรภาคชั้นที่ 1 ถึงอันตรภาคชั้นที่ k หารด้วยจำนวนข้อมูลหรือซิกมา fi นั่นเองนะคะ ทำนองเดียวกัน สูตรของกลุ่มตัวอย่างก็จะคล้ายๆกันนะคะ เพียงแต่ว่าจะต่างกันตรงที่ส่วนเป็น n ลบ1นั่นเอง ซึ่งในสูตรการคำนวณตัวนี้นะคะ ถ้าเกิดกรณีที่ค่าเฉลี่ยเลขคณิตนั้นเป็นทศนิยมก็จะค่อนข้างมีความ ยุ่งยากในการคำนวณนะคะ ซึ่งก็จะมีการปรับสูตรนะคะ มีการคำนวณสูตรที่จะ ง่ายในการคำนวณกรณีที่ค่าเฉลี่ยเลขคณิตนั้น กรณีค่าเฉลี่ยเลขคณิตนั้นไม่เป็นจำนวนเต็ม เดี๋ยวครูจะนำเสนอไว้ใน EP 2 นะคะ เอาละค่ะ มาดู หัวข้อต่อไปนะคะ ค่าวัดการกระจายอีกตัวหนึ่ง นะคะ ตัวนี้จะ มีหน่วยเป็น กำลังสองของข้อมูลนะคะ ค่าตัวนี้ก็คือความแปรปรวนนะคะ หรือ variance ซึ่งเป็นค่าที่ใช้วัดการกระจายของข้อมูลโดยคำนวณจากกำลังสองของส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน ดังนั้นสูตรนะคะ ก็จะยึดตามสูตรของส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน นะคะ ทั้ง 4 กรณีนี้ แต่ว่าก็จะนำไปยกกำลังสอง ดังนั้นก็จะไม่มีเครื่องหมาย square root ใช่ไหมคะ เอาละค่ะ นั่นก็หมายความว่าโดยสรุปก็คือความแปรปรวนนะคะ ก็คือซิกมากำลังสองหรือ s กำลังสองนั่นเองนะคะ ซึ่งนักเรียนคงจะสามารถ บอกสูตรความแปรปรวนได้ โดยล้อจากสูตรของส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานนะคะ โดยการถอด square root ออกมานะคะ ก็หวังว่านักเรียนจะ มีความเข้าใจในการ ความหมายและสูตรของแต่ละการวัดการกระจายแบบสมบูรณ์นะคะ เพื่อความเข้าใจยิ่งขึ้นนะคะ ให้นักเรียนมาดูตัวอย่างที่ 3 นะคะ ตัวอย่างที่ 3 นี้เป็นการศึกษาข้อมูลนะคะ อายุขัยเฉลี่ยของสัตว์ ซึ่งได้จากการสุ่มตัวอย่าง เน้นว่าสุ่มตัวอย่าง ดังนั้นถ้าโจทย์ต้องการให้หาส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานหรือความแปรปรวนนั้น เราก็ต้องใช้สูตรในกรณีที่ เป็นสูตรของกลุ่มตัวอย่างนะคะโอเคตรงนี้นะคะเป็นสูตรของกลุ่มตัวอย่าง ไปต่อค่ะ ซึ่งก่อนอื่นนะคะในสูตรจะต้องได้ค่าเฉลี่ยเลขคณิตมาก่อน นะคะ ในค่าเฉลี่ยเลขคณิตนั้นนักเรียนจำได้อยู่แล้วนะคะผลรวมของ นำผลรวมของข้อมูลทั้งหมดนะคะมาหารด้วยจำนวนข้อมูลนะคะ ซึ่งข้อมูลทั้งหมดนะคะเมื่อนักเรียนรวมข้อมูลใน กลุ่มนี้นะคะ มาก็จะได้คำตอบเป็น110นะคะ110หารด้วย จำนวนข้อมูลทั้งหมด10ตัว ได้ค่าเฉลี่ยออกมาเป็น11นะคะ จากนั้นเราก็จะนำค่าเฉลี่ยเลขคณิตตัวนี้ มาแทนลงในสูตรของส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานนะคะ ซึ่งในสูตรส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานนั้น จะต้องอาศัยค่าของผลรวมของกำลังสองของผลต่างระหว่างข้อมูลแต่ละค่ากับค่าเฉลี่ยเลขคณิต ดังนั้นเพื่อความสะดวกในการคำนวณนะคะ เราจะนำตารางตัวนี้นะคะมาคำนวณโดยมาจัดรูปตารางให้สะดวกในการคำนวณนะคะ นี่คือค่า xi ที่ได้มาจากโจทย์นะคะ ค่า xi ตัวนี้หรืออายุปีนะคะ อายุไขเฉลี่ยของสัตว์นะคะ เราก็จะนำมาลบกับค่าเฉลี่ย ซึ่งค่าเฉลี่ยเมื่อกี้นี้เราคำนวณมาแล้วได้เป็นเท่าไหร่นะคะ ค่าเฉลี่ยเป็น 11 แปลว่าตรงนี้คือ 12 ลบด้วยอะไรคะ 12 ลบด้วย 11 นะคะ ซึ่งก็จะได้คำตอบเป็น 1 นะคะ ชั้นนี้ก็เหมือนกัน ก็จะได้เป็น 12 ลบด้วย 11 ได้เป็น 1 15 ลบ 11 ได้เป็น 4 12 ลบ 11 ได้ 1 12 ลบ 11 ได้ 1 นะคะ 8 ลบ 11 ได้ลบ 3 ไล่ไปนะคะ ลบ 7 แล้วก็ 20 ลบ 11 ได้เป็น 9 ได้เป็น 9 นะคะ 10 ลบ 11 ก็ได้เป็นลบ 1 5 ลบ 11 ได้ลบ 6 นะคะ จากนั้นนำข้อมูลช่องนี้นะคะ แต่ละตัวยกกำลังสองนะคะ ก็จะได้คำตอบเป็น 1 1 แล้วก็ 16 9 49 81 1 และ 36 แล้วเราก็จะรวมนะคะ ช่อง xi ลบ x bar กำลังสอง ช่องกำลังสองของ xi ลบ x bar นะคะ ซึ่งจะได้ผลลัพธ์ออกมาเป็น 196 นะคะ ดังนั้นเมื่อเรานำมาแทนสูตรนะคะ ในการหาส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน ซึ่งสูตรเรามีสูตรว่ายังไงนะคะจำได้ใช่ไหมเดี๋ยวโน้ตสูตรไว้ตรงนี้นะคะ ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานสูตรว่า square root sigma xi ลบ x bar กำลัง 2 ส่วนด้วย n ลบ 1 ซึ่งก้อน sigma xi ลบ x bar ทั้งหมดกำลังสองเนี่ย เราได้มาแล้วคือ160 196 นะคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้จะได้เป็น 196 หารด้วยจำนวนข้อมูลคือ 10 ลบด้วย 1 นะคะ จะได้คำตอบออกมาเป็น 14 ส่วน 3 นะคะ ซึ่งถอด square root ออกมานะคะ ได้เป็น 14 ส่วน 3 ด้วยนะคะ แล้วก็ประมาณเป็น 4.67 นะคะ อันนี้คือคำตอบส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน ส่วนความแปรปรวนก็คือกำลังสองของส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานนั่นเองนะคะ นั่นก็คือ 4.67 ยกกำลังสองนะคะ ได้คำตอบออกมาเป็น 21.78 หน่วยก็เป็นไปตามข้อมูลก็คือปีกำลังสอง ส่วนหน่วยตัวนี้ก็เป็นปี เอาละค่ะ นักเรียนคงมีความเข้าใจเกี่ยวกับการวัดการกระจายแบบสมบูรณ์บ้างแล้วนะคะ เพื่อตรวจสอบความเข้าใจนะคะ และก็ได้ฝึกทักษะทบทวนสูตรนะคะครูขอมอบหมายการบ้านในการตรวจสอบความเข้าใจ ในหน้า 152 นะคะ และแบบฝึกทักษะในชุดกิจกรรมของเราในส่วนของการหาค่าพิสัยและส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานนะคะ ค่าพิสัยและส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานนะคะ ในแบบฝึกทักษะที่ 3 นะคะ ให้นักเรียนไปทำ ซึ่งจะอยู่ในหน้าที่ 20 อยู่หน้า 23 24 เอาไม่สิขออภัยค่ะ อยู่ที่หน้า 24 แล้วก็ 25 นะคะ 24 25 โอเคค่ะ สำหรับวันนี้ครูก็ขอจบการนำเสนอความรู้เกี่ยวกับการวัดการกระจายแบบสมบูรณ์ก่อนนะคะ แล้วติดตาม EP 2 ซึ่งจะนำเสนอเพิ่มเติมในส่วนของการวัดการกระจายด้วยส่วนเบี่ยงเบนควอไทล์และก็ส่วนเบี่ยงเบนเฉลี่ย รวมถึงตัวอย่างของส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานกรณีข้อมูลแจกแจงความถี่ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอจบการนำเสนอความรู้เพียงเท่านี้นะคะ ฝากนักเรียนไปติดตามทบทวนด้วย และก็ทำแบบฝึกทักษะตามที่ครูมอบหมายนะคะ สวัสดีค่ะ